ในอนาคตความรู้จะมีอายุสั้นลง เปลี่ยนไว ไม่แน่นอน ซับซ้อน และคลุมเครือ การจัดการศึกษาจึงต้องสร้างทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้ผู้เรียนมีทั้งความรู้ เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์เหล่านี้ ทัศนคติ อุปนิสัย เช่น การใฝ่หาความรู้ ความอดทน ความรับผิดชอบ และทักษะในด้านความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นนวัตกร ความคิดเชิงวิพากษ์ ทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีม ที่จะช่วยให้ผู้เรียนสามารถปรับตัวเข้ากับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว การศึกษาทั่วโลก Global Education Monitoring Report หรือ จี อี เอ็ม ภายใต้การสนับสนุนขององค์การยูเนสโก เสนอให้ประเทศต่างๆ ไม่หยุดเพียงแค่ให้เด็กๆ หรือนักเรียนช่วงวัยเรียนรู้เข้าสู่ระบบการศึกษาเท่านั้น แต่ต้องไปให้ถึงผลลัพธ์การเรียนรู้และการพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืนของไทยอีกด้วย โรงเรียนบ้านค่ายของเรา เชื่อว่าเรามีศักยภาพที่พร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ตอบโจทย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะ มีสมรรถนะต่างๆ ตามที่โลกต้องการ พร้อมดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จึงนำเรียนท่านผู้ปกครองที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกัน ดังนี้ ประกอบไปด้วยกิจกรรมพัฒนาทักษะการสื่อสารกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ อาทิเช่น Get English Get Go English on Tour Languages for อี อี ซี สุดยอดแบไต๋ประลองภาษาอังกฤษ The Ultimate English Showdown การสอนเสริมปรับพื้นฐานภาษาอังกฤษ ค่ายภาษาตะวันออกภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น ทีแกต รวมถึงส่งเสริมนักเรียนสอบวัดระดับความรู้ทางภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นอีกด้วย สำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยก็ไม่น้อยหน้าจ้า เขามีกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ สดุดีกวีสุนทรภู่ ค่ายวรรณคดีนิราศ ละครเวทีประเพณีไทย ค่ายพัฒนาทักษะการอ่านเขียน รวมถึงพัฒนาห้องเรียนต่างๆ และยังมีกิจกรรมร้องลำตัด หัดลูกทุ่ง มุ่งรางวัลด้วยจ้า กิจกรรมของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์เขาก็แน่น ตั้งแต่ Math Day กิจกรรมคณิตศาสตร์เพื่อการลงทุน Math Camp พัฒนาทักษะการคิดทางภาษาอังกฤษโดยใช้ ไอ เอ็กซ์ แอล คณิตสุดรุ่งมุ่งสู่อาชีพ คณิตศาสตร์ทางการเงินการธนาคาร ค่ายสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดย จี เอส พี เยอะ อธิบายไปไม่หมดครับ เยอะแน่นอน กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่แผ่วเขาก็ไม่ยอมเขาก็มีกิจกรรมเปิดโลกวิทยาศาสตร์เพื่อการเรียนรู้สู่สากล สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ค่ายวิทยาศาสตร์ธรรมชาติศึกษา ไปตั้งสแกราชนครราชสีมาแน่ ค่ายธรณีวิทยา ค่ายดาราศาสตร์ และค่ายอื่นๆอีกเพียบ รับรองจุกๆกันไปเลย คอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์ โรงเรียนเราก็ไม่น้อยหน้าใคร ปัง มีโอกาสได้เสนอเวทีใหญ่ๆเพียบเลย ล่าสุดนักเรียนไปคว้าแชมป์ระดับโลกมาอีกด้วยจ้า สังคมศึกษากิจกรรมเขาก็แน่น ไม่ว่าจะเป็นตามรอยประวัติศาสตร์ บ้านค่ายร่วมใจวิถีไทยก้าวไกลสู่อาเซียน ธรรมศึกษาพัฒนาชีวิต พัฒนาศูนย์การเรียนรู้สังคมศึกษา และกิจกรรมสำคัญต่างๆในพุทธศาสนาอีกด้วย โครงงานพัฒนาทักษะอาชีพต้องยกให้กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพเลย เขามีฝึกทักษะการเรียนรู้คหกรรม เกษตรกรรม งานช่างอุตสาหกรรม รวมถึงได้ไปดูงานสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์อีกด้วยนะ เต้แนทเซเว่นของเรานั่นเอง ตลาดนัดอาชีพก็มา ค่ายการงานก็เก๋ รับรองเรียนหมดนี้ไม่มีง่วงจ้า ด้านนี้รับผิดชอบโดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ สุขศึกษาและพลศึกษา กิจกรรมของเขาดี ปัง แซ่บ เอกลักษณ์ของเขาน่าจะเป็นชิคกี้แดนเลยล่ะ สำหรับกิจกรรมที่เขาพานักเรียนไปทำนั้น ดูผลผลิตสิ ว้าว สุดยอดมาก กิจกรรมเยอะ อธิบายไม่หมด ถ้าอยากรู้ว่ากลุ่มสาระนี้มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติม ทำตามวิดีโอได้เลยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยคืองานแนะแนว งานที่จะผลักดันนักเรียนสานฝันอนาคตของผู้เรียนให้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เขาจ้างวิทยากรชื่อดังเก่งๆระดับประเทศมาติวให้พวกเราแน่ อีกทั้งยังพาเราไปเปิดโลกประสบการณ์จริง ปีที่แล้วเราไป Open House ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนด้วยนะ ส่วนปีนี้เราพาเด็กๆเดินจนเหนื่อยเลย เราไปที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร มหาวิทยาลัยในฝันของนักเรียนหลายๆคนครับ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเลยไปจบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ รับรองวันนี้นักเรียนม หก ม่วนซื่นจอยเวอร์ เป็นประสบการณ์ที่ดี โรงเรียนบ้านค่ายต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ไว้ใจและส่งบุตรหลานของท่านมาเรียนที่นี่ หากท่านต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage งานประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านค่ายตามภาพได้เลยครับ